สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมารีวิวเครื่องอบผ้ายี่ห้อ Air O Dry นะครับ มาจาก Lazada ครับ
แบบ short video นะครับ อันนี้สามารถพับได้เหมือนเต็นท์เลย พับเป็นกลมๆเล็กๆ
นี่ครับ
เครื่องก็จะประกอบด้วยตัวนี้ตัวเดียว เสียบเข้าตรงนี้ เสียบปลั๊ก
ก็วางเสื้อผ้าบนราว แล้วก็เขาให้ไม้แขวนเสื้อมา ติดตุ๊กตาไว้ตรงนี้ได้
ที่ดีคือพวกตุ๊กตาเนี่ยเวลาเราปั่นมันจะเสียหายในเครื่องอบผ้านะครับ เราก็เลยใช้โดยวิธีนี้ ลองดูที่วิธีเปิดทำไง
ก่อนแรกเลยนะครับ เราต้องปิดซิปนี่ครับรัดซิปให้แน่นครับ แล้วก็พอมาตรงเครื่องนี้มันก็จะมีเขียนเวลาครับ
เป็น timer
30 นาที 60 นาที ต่อไปจนถึง 180 นาที แล้วก็หรือก็ไม่จะมีแบบเปิดไว้ตลอดคือ on ครับ
อ๋อมีต่อด้วยเหรอ ไม่ดีอย่างนั้นไหม้หมด
ใช่ครับ
ต้องใช้ timer อย่างเดียว
ผมก็จะกดเปิดเป็น 1 ชั่วโมงนะครับผมคราวนี้มันก็จะดูดลมจากข้างนอกแล้วปล่อยข้างในครับนะครับ
ก็ใช้เครื่องในถึง อันนี้ก็จะพองๆอุ่นๆ ดีมาก ลองดูแล้ว เสื้อผ้าไม่เหม็น ใช้ได้ ราคาไม่เกิน 1,000 กี่ร้อยไม่รู้จำไม่ได้ละ
นี่ครับกล่อง มันก็มีอันนี้มาด้วยกล่อง
ออกกล่อง